สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่หก ในบทที่สิบห้านะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนของเราก็ได้ใช้บัวเพลิงพุทธาพิโรธไปซะหนึ่งดอกใช่ไหม เป็นครั้งแรกที่ได้ใช้นะผสมกัน เหตุแล้วก็บาดเจ็บกันไปนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่สิบห้าเย่าเหลาจำศีล ผู้กุมบังเหียนแห่งสำนักม่านเมคาท่านนี้จ้องมองแผ่นโลหะสีฟ้าอ่อนในมือด้วยสีหน้าสับสนบนดวงหน้าสุขุมเยือกเย็นปรากฏรอยร้อนใจวูบขึ้นเป็นประวัติการณ์มือเรียวบีบแน่นในใจกระวนกระวายไม่คลาย เศษซากของเกราะ ใจกลางสมุทรไฉนจึงปรากฏที่นี่ได้เมื่อครู่เจ้าหนุ่มน้อยนั่นก็อยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอในเมื่อเกราะใจกลางสมุทรนั้นแตกหักเช่นนั้นเขาก็คงบาดเจ็บสาหัสกระมังเจ้าหนุ่มคนนี้ไฉนมีเหตุใดจึงต้องไปที่นั่นแล้วมีเหตุที่ไหนก็ต้องไปที่นั่นทุกที สตรีชุดแพรกวาดมองเบื้องล่างด้วยความร้อนรุ่มสนสุดแสนกลับไม่พบร่องรอยที่น่าสงสัยแม้แต่น้อยคิ้วเรียวโก่งขมวดมุ่ยเจือแววขุ่นขึงหลายส่วน เจ้าสำนักยุนหยุนนี่ท่านด้านข้างผู้สูงวัยแลเห็นท่าทางของสตรีชุดแพรอดงุนงงไม่ได้จึงเอ่ยถามอย่างแปลกใจนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นผู้นำแห่งสำนักม่านเมคาท่านนี้แสดงสีหน้าท่าทีซึ่งผิดปกติเป็นอันมาก อืมอืมไม่มีอะไร ถูกเสียงของผู้สูงวัยปลุกตื่นจากภวังค์สตรีชุดแพรรีบเก็บงมอารมณ์บนสีหน้าคืนสู่ความสุขุมเยือกเย็นในพริบตาระบายยิ้มพลางเก็บเศษซากของเกราะใจกลางสมุทรลงแหวนบรรจุต่อหน้าผู้สูงวัยก่อนเอ่ยเสียงขรึม เจียเราข้าว่าพวกเราควรตรวจสอบฐานะที่แท้จริงของผู้แก่งกล้าสี่คนเมื่อครู่นั้นเพราะใจอย่างไรผู้แก่งกล้าสองท่านของจักรวรรดิอื่นล่วงล้ำจักรวรรดิเจียมาน่าจะไม่ใช่เพียงเข้ามาเที่ยวเล่นธรรมดาอย่างแน่นอน ผู้สูงวัยพลันจ้องมองสตรีชุดแพรอย่างแปลกใจด้วยอุปนิสัยของนางไม่คล้ายเป็นคนที่จะให้ความสนใจต่อเรื่องเหล่านี้ เศษแผ่นโลหะนั้นคืออะไรกันแน่นะ ความกังขาผุดขึ้นในใจผู้สูงวัยในฐานะผู้พิทักษ์ราชวงศ์เจียมาการตรวจสอบผู้แก่งกล้าที่ลุกล้ำเข้ามาเหล่านี้เป็นหน้าที่ของเขาโดยตรงเดิมเขาจึงไม่คิดจะเอ่ยปากขอให้สำนักม่านเมคาช่วยเหลืออีกแรงคิดไม่ถึงนางกลับเป็นฝ่ายเอ่ยปากก่อนดังนั้นผู้สูงวัยจึงแย้มยิ้มพยักหน้าสายเรือตามน้ำตกปากตกปากรับคำในทันที อืมก็ดี ข้างล่างนั่นคือเมืองเหยียนกองบัญชาการของตระกูลโม่อยู่ในเมืองนี้ลองรวบรวมข่าวสารจากที่นี่ก่อนก็แล้วกัน ตาคู่งามชำเลืองเบื้องล่างสตรีชุดแพรคลี่ยิ้มจากนั้นบินนำลงไปยังนอกเมืองของเมืองเหยียนโดยมีผู้สูงวัยตามติดไปโดยไม่เร่งไม่ช้า สามวันต่อมาเมืองสือโม่กองบัญชาการกลุ่มทหารรับจ้างทรายเหล็ก ห้องที่เงียบสงัดกลิ่นกำยานจางๆอบอวลชวนให้ผู้คนรู้สึกผ่อนคลายคล้ายจะเคลิบเคลิ้มเหนือเตียงซึ่งตั้งอยู่ตรงมุมห้องหนุ่มน้อยนอนหลับตานานนั้นครั้นจึงหายใจแผ่วคราหนึ่งทำให้อดวิตกไม่ได้ว่าเกิดจู่ๆลมหายใจขาดช่วงขึ้นมาจะก่อเกิดผลลัพธ์อันแสนเศร้า หนุ่มน้อยที่นอนบนเตียงรู้สึกเขิมๆเหมือนมีคนเดินไปเดินมาไม่หยุดสักพักใหญ่คอยหลังเสียงทอดถอนใจแผ่วๆหลายเสียงเสียงฝีเท้าจึงค่อยหายไป หลังเสียงปิดประตูดังขึ้นกี่ครั้งไม่ทราบหนุ่มน้อยที่นอนอยู่บนเตียงราวกับคนตายนิ้วมือพลันสั่นเบาๆครู่ใหญ่ให้หลังลมหายใจที่แผ่วเบาเริ่มแรงขึ้นผ่านไปอีกครู่หนึ่งขนตากระพือเบาๆก่อนลืมตาขึ้นช้าๆแสงโคมระมุนตาสะท้อนขึ้นมาฝ่ามือเซียวเหยียนกำแม่น หลังพยายามกรอกตาสำรวจทั่วห้องอันคุ้นเคยรอบหนึ่งจึงถอนหายใจหนักๆนอนอ่อนระทวยอยู่บนเตียงไม่กระดุกกระดิกแม้แต่น้อยหอบหายใจแผ่วเบารอเมื่อสมองแจ่มชัดดีแล้วความทรงจำพลันผุดทะลักขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้เซียวเหยียนหวนคะนึงถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา บาดเจ็บเหรอ ย้อนคิดถึงความเจ็บปวดแสนสาหัสขณะคลื่นเพลิงลูกนั้นโหมซัดมาถึงเซียวเหยียนหัวเราะคืนๆสูดหายใจเจือกลิ่นกำยานเบาๆสมองแจ่มใสขึ้นเล็กน้อยค่อยๆหลับตาดำดิ่งสมาธิจิตสู่ในกายคอยหลังการดำดิ่งของสมาธิจิตฉับพลันร่างกายที่ยับเยินจนทำให้เซียวเหยียนปากอ้าตาค้างปรากฏขึ้นภายใต้การจดจ้องด้วยสมาธิจิตของเขา แลเห็นที่ร่างกายที่ถูกพลังงานสุดสะพรึงทำลายย่อยยับเซียวเหยียนหนักอึ้งในใจแม้เขาพอจะสันนิษฐานได้ว่าตนเองบาดเจ็บไม่เบาแต่กลับคิดไม่ถึงคำว่าไม่เบาจะรุนแรงถึงปานนี้สภาพอนาถในร่างกายเวลานี้หากอยู่บนร่างผู้อื่นให้เกรงว่าต้องมีบทลงเอยไม่แตกต่างกันก็คือกลายเป็นทุกพลภาพ ก็คือพิการนะครับ ครานี้ยุ่งยากแล้วพึมพำอย่างขมขื่นสมาธิจิตของเซียวเหยียนแล่นไหลไปตามเส้นสายปราณที่บอบช้ำเสียหายสุดท้ายมาถึงปราณจักกะตรงท้องน้อยและเห็นภายในปราณจักกะมีพลังงานของเหลวสีเขียวหลงเหลืออยู่เพียงไม่กี่หยดเท่านั้นอดจะถอนใจอีกเฮือกไม่ได้ครานี้ย่ำแย่แท้จริง ตรงกึ่งกลางของปราณจักกะจุดแสงเล็กจิ๋วจุดหนึ่งขยุกขยิกเบาๆในจุดแสงนั้นซ่อนอยู่ด้วยไม้ตายสุดท้ายของเซียวเหยียนเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพแต่เซียวเหยียนกลับไม่กล้าโยกย้ายเพลิงเขียวออกจากภายในแม้แต่นิดเดียว เวลานี้เส้นลมปราณในกายบรรลุถึงขีดจำกัดแล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากตอนนี้มีใครซัดเขาหนักๆอีกหนึ่งฝ่ามือตนคงจบสิ้นอย่างแท้จริง ถอนสมาธิจิตออกจากในกายด้วยความรู้สึกอันหนักอึ้งเซียวเหยียนลืมตาช้าๆส่ายหน้ายิ้มคืนถอนใจอีกเฮือก เมื่อมองเพดานห้องอยู่นานเซียวเหยียนพลันสะดุดกึกในใจเขาเพิ่งนึกได้ตั้งแต่ฟื้นขึ้นมาจนถึงบัดนี้คล้ายมีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไป และตอนนี้เขาคิดออกแล้วนั่นก็คือเย่าเหลาปราศจากความเคลื่อนไหว พอนึกถึงเรื่องนี้สีหน้าเซียวเหยียนเปลี่ยนเป็นซีดสลดรีบร้องเรียกในใจ อาจารย์อาจารย์ ร้องเรียกอยู่หลายนาทีราวกับโยนหินลงทะเลก็มิปานปราศจากการตอบสนองใดๆและจิตใจเซียวเหยียนก็พลอยหนักหน่วงไปกับความเงียบงันของเย่าเหลาไปด้วย เกิดเรื่องแล้วสิบุมปากกระตุกเบาๆเซียวเหยียนรู้สึกปากคอแห้งผากความรู้สึกแตกตื่นพรั่นพรึงค่อยๆแผ่ซ่านซึมมาจากก้นบึ้งของหัวใจความแตกตื่นพรั่นพรึงชนิดนี้ช่างเหมือนกับครั้งที่เขาเปลี่ยนจากอัจฉริยะกลายเป็นเศษสว่างในช่วงข้ามคืนไม่มีผิด นับแต่ได้พบเย่าเหลาตราบใดที่มีเขาอยู่เซียวเหยียนจะรู้สึกจิตใจมั่นคงสุดเปรียบปราณเพราะเซียวเหยียนตระหนักชัดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอเพียงมีเย่าเหลาอยู่เขาจะไม่ยอมให้ตนถึงแก่ชีวิตเป็นอันขาดแต่บัดนี้เย่าเหลาจู่ๆไร้สิ้นวี่แววนี่ทำให้เซียวเหยียนที่ยึดถือเขาเป็นที่พึ่งมาโดยตลอดเกิดความรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นใจอย่างสุดระงับเซียวเหยียนกัดริมฝีปากแน่นพยายามชูมือขึ้นด้วยกำลังทั้งหมดเขาแลเห็นแหวนโบราณสีดำวงนั้นนั้นปลอดภัยดีจึงถอนใจโล่งอกฝืนข่มความรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นใจลงไปเซียวเหยียนหลับตาอีกครั้งพลังจิตวิญญาณพัวพันอยู่เบื้องหน้าเป็นเส้นสายจากนั้นสัมผัสลงไปบนแหวนสีดำนั้นขณะพลังจิตวิญญาณเพิ่งกระทบถูกแหวนดำพลังดูดรุนแรงขุมหนึ่งพวยพุ่งออกมาจากในนั้นแล้วดูดพลังจิตวิญญาณลงแหวนโดยที่เซียวเหยียนไม่ทันตั้งตัวสัมผัสแรกคือความดำมืดจากนั้นก็โผล่ขึ้นในโคมแสงสีขาวจางๆภายในโคมแสงนั้นร่างอันเลือนลางของเย่าเหลากำลังลอยขวางยิ้มมองพลังจิตเล็กจิ๋วของเซียวเหยียน เด็กน้อยในที่สุดก็ฟื้นแล้ว เย่าเหลาลอยมาใกล้ๆพลางพูดยิ้มยิ้ม อาจารย์ท่านไม่เป็นไรใช่ไหมและเห็นร่างของเย่าเหลาเซียวเหยียนค่อยวางใจวางศิลายักษ์ในใจลงได้แม้คลายใจขึ้นบ้างเล็กน้อยแต่เขากลับไม่โง่เมื่อก่อนเย่าเหลาสื่อสารกับเขาได้ในใจโดยตรงแต่บัดนี้เขากลับต้องเข้ามาในแหวนจึงจะสามารถสนทนาได้นี่แสดงถึงว่าสถานการณ์ของเย่าเหลาค่อนข้างเลวร้าย ข้ามีข่าวดีและข่าวร้ายจะบอกเจ้าเย่าเหลากล่าวยิ้มยิ้มยกมือตบบนเรือนร่างของเซียวเหยียนที่สร้างขึ้นจากพลังจิตวิญญาณพลางปลอบประโลม ข่าวดีก็คือข้านับถือเจ้ามากบัวเพลิงพุทธาพิโรธที่เจ้าสร้างสรรค์ออกมาอานุภาพทำลายล้างของมันแม้แต่ข้ายังอัศจรรย์ใจไม่คลายวันหน้าหากเจ้าสามารถทำให้มันสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นข้าคิดว่าในบรรดาคนที่มีพลังฝีมือเท่ากันเจ้าคงปราศจากคู่ต่อสู้แล้ว บนหน้าเซียวเหยียนไม่มีวี่แววยินดีบัวเพลิงพุทธาพิโรธมีอำนาจรุนแรงก็จริงแต่ค่าตอบแทนที่ต้องจ่ายนั้นน่ากลัวจนยากจะยอมรับได้เช่นกัน ส่วนข่าวร้ายเจ้าคงสังเกตเห็นความแตกหักเสียหายภายในร่างกายแล้วกระมังเย่าเหลายิ้มถาม อืมสาหัสมากเซียวเหยียนผงกศีรษะกล่าวเสียงสะเทือนใจ เรียกได้ว่าปางตายเลย ฮ่าฮ่าฮ่าอาการบาดเจ็บสาหัสก็จริงแต่ขอเพียงซ่อมบำรุงอย่างเหมาะสมก็จะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นเองข้าจัดเตรียมขั้นตอนการฟื้นฟูไว้แล้วอีกเดี๋ยวจะถ่ายข้อมูลให้เจ้าขอเพียงปฏิบัติตามที่ข้าแนะนำเจ้าก็จะคืนสู่สภาวะสุดยอดดังเดิมเย่าเหลายิ้มบอก แล้วอาจารย์ล่ะฟังออกถึงความในที่มีความแฝงอยู่ในนั้นเสี่ยวเหยียนรีบโผงถาม ข้าเหรอ นี่อาจจะเป็นข่าวร้ายที่สุดการจัดงานเลี้ยงระเบิดครั้งมโหฬารของเจ้าประสบกับความสำเร็จอย่างสวยงามก็จริงแต่นั่นต้องใช้พลังจิตวิญญาณของข้าเกือบเจ็ดในสิบส่วนเลยทีเดียวบวกกับช่วงท้ายเพื่อคุ้มกันเจ้าจากคลื่นไฟฟ้าจากคลื่นไฟนะพลังจิตวิญญาณของข้าแทบจะถูกเผาผลาญจนสิ้นแล้วเย่าเหลากล่าวด้วยรอยยิ้มหม่นระดับวาจาเซียวเหยียนถึงกับหน้าถอดสีเงาร่างผ้าเลือนที่ก่อตัวขึ้นจากพลังจิตวิญญาณพลันกระเพื่อมไหวอย่างรุนแรง ไม่ต้องร้อนใจไปแม้พลังจิตวิญญาณถูกผลาญจนสิ้นแต่ใช่จะฟื้นฟูไม่ได้เพียงแต่ข้าต้องอาจอยู่ในสภาพจำศีลเหมือนอดีตสักระยะหนึ่งเย่าเหลาบอกดูเซียวเหยียนที่ขบริมฝีปากแน่นด้วยแววตาอ่อนโยนก่อนยิ้มบอก ช่วงที่ข้าจำศีลคงไม่อาจคุ้มครองเจ้าได้แล้วเรื่องราวทุกอย่างเจ้าต้องพึ่งพาตนเองมองดูเย่าเหลาที่แย้มยิ้มเยือกเย็นเซียวเหยียนพลันขอบตาแดงก่ำกำหมัดแน่นซุ้มเสียงพร่าต่ำ ข้าขอโทษอาจารย์ เซียวเหยียนกระจ่างแก่ใจหากไม่ใช่ตนดึงดันจะผนวกไฟวิเศษให้ได้เช่นนั้นพลังจิตวิญญาณของเย่าเหลาก็คงไม่ถูกผลาญแทบสิ้นจนต้องจำศีลเพื่อฟื้นฟูพลัง ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าตำหนิตนเองก็แค่จำศีลระยะหนึ่งเท่านั้นใช่ว่าแตกดับนิรันดร์กาลเมื่อไหร่บัวเพลิงพุทธาภิโรธที่เจ้าสร้างขึ้น ข้าพึงพอใจมากศิษย์ของข้าไม่ธรรมดาจริงๆตบไหล่เซียวเหยียนเย่าเหลายิ้มปลอบเอาละพลังจิตวิญญาณที่เหลืออยู่เจือนจะหมดลงแล้วเจ้าออกไปเถอะเรื่องของชิงหลินไม่ต้องวิตกรีหมานคนนั้นจะไม่ทำร้ายนางเหมือนตระกูลโม่แน่วางใจได้ร่างเย่าเหลาเปลี่ยนเป็นพร่าจางยิ่งขึ้นเขาโบกมือกับเซียวเหยียนพลางบอก อาจารย์ถนอมตัวด้วยคุกเข่าลงกลางอากาศเซียวเหยียนสองตาแดงก่ำโขกศีรษะหนักๆต่อเย่าเหลาสายตาปราบปลื้มมองดูหนุ่มน้อยที่หลุดพ้นจากความไร้เดียงสาสิ้นเชิงหลังประสบเหตุพลิกผันครานี้เย่าเหลาอมยิ้มพยักหน้าเงาร่างผ้าพรายค่อยๆเลือนหายกลางวงแสง เจ้าหนุ่มน้อยหวังว่าเมื่อข้าตื่นมาจะได้เห็นลูกศิษย์ของข้ากลายเป็นผู้แกร่งกล้าอย่างแท้จริงในแหวนดำข้าเก็บเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกเอาไว้ช่วงคับขันสามารถนำมาใช้ได้นอกจากนั้นตั้งแต่วันแรกที่รู้จักจนถึงบัดนี้อาจารย์นั้นพึงพอใจต่อเจ้ามากเสียงหัวเราะแผ่วๆเจือแววคาดหวังดังสะท้อนในวงแสงเนิ่นนานไม่คลาย ค่อยๆลุกขึ้นยืนเซียวเหยียนมองดูวงแสงที่เวิงหวางสูดหายใจลึกด้วยความอาดูรจากไปหนีต้องเผชิญกับโลกทั้งใบยังโดดเดี่ยวอีกแล้ว นักกลางห้องที่สะอาดเรียบร้อยหนุ่มน้อยบนเตียงลืมตาช้าๆบนใบหน้าเอิบอาบด้วยความเศร้าระทมขมขื่นนานครู่ใหญ่จึงถอนใจอย่างแผ่วเบา ขณะเซียวเหยียนตาเหม่อลอยมองเพดานข้อมูลชุดหนึ่งพลันหลั่งไหลเข้าสู่ห้วงสมองเขาไม่ได้แตกตื่นเพราะเหตุนี้กลับนอนนิ่งบนเตียงปล่อยให้ข้อมูลไหลเข้ามาครู่ใหญ่ให้หลังจึงเริ่มอ่านแผนการช่วยเหลือครั้งสุดท้ายที่เย่าเหลาเตรียมไว้ให้ ค่อยๆอ่านข้อมูลการฟื้นฟูร่างกายชุดนี้จนจบตอนท้ายของข้อมูลยังมีสูตรโอสถของโอสถวิเศษระดับห้าอยู่ชุดหนึ่งชื่อว่าโอสถม่วงกู้วิญญาณชัดเจนว่าเย่าเหลาวิตกกังวลเมื่อเขาเข้าสู่สภาวะจำศีลด้วยพลังฝีมือของเซียวเหยียนยังไม่เพียงพอกำราบไฮโปตงดังนั้นถ่ายทอดสูตรโอสถมาให้โดยเฉพาะเซียวเหยียนจะได้เร่งหาวัตถุดิบตามสูตรโอสถภายในเวลาหนึ่งปีนี้เพื่อสงบจิตใจของไฮโปตง อาจารย์วางใจเถอะข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ท่านฟื้นฟูพลังจิตวิญญาณได้โดยเร็ว ข้อมูลที่เปี่ยมล้นด้วยแรงกายแรงใจและความห่วงหาอาทรของเย่าเหลาชุดนี้ทำให้เซียวเหยียนแสบเคืองจมูกเขากำหมัดแน่นพึมพำเสียงพร่าสูดอากาศที่เจือกลิ่นกำยานลึกๆเครือกหนึ่งอารมณ์ของเซียวเหยียนเริ่มสงบลงจิตใจหมกมุ่นครุ่นคิด เวลานี้เย่าเหลาเข้าสู่สภาพจำศีลทุกสิ่งต้องพึ่งตนเองและการสูญเสียไพ่ตายอย่างเย่าเหลาไปเขายิ่งเท่ากับสูญสิ้นความสามารถในการควบคุมไฮโปตงแม้กล่าวว่าในกายของไฮโปตงมีพิษไฟที่เย่าเหลาซุกซ่อนไว้แต่เจ้าสิ่งนั้นมีเพียงเย่าเหลาที่สามารถบัญชาการได้ยามนี้เย่าเหลาจำศีลเจ้าสิ่งนี้ก็เสมือนไม่มีประโยชน์แต่อย่างใด สำหรับโอสถม่วงกู้วิญญาณมันถือเป็นโอสถระดับห้าอาศัยพลังฝีมือของเซียวเหยียนยังไม่เพียงพอที่จะหลอมกลั่นมันออกมาได้โดยเหตุนี้เงื่อนไขสุดท้ายที่ใช้ควบคุมไฮโปตงจึงไร้ผลเช่นกันหลายประการที่กล่าวมาข้างต้นหากไฮโปตงร่วงรู้เข้าเกรงว่าไม่เพียงสัญญาหนึ่งปีจะถูกบีบให้ยกเลิกดีไม่ดียังจะแย่งชิงชิ้นส่วนแผนที่ในมือตนกลับคืนไปอีกด้วยแม้ข้อสันนิษฐานนี้แลดูเหมือนไฮโปตงเร็วซ้ำต่ำช้าแต่เซียวเหยียนกระจ่างดีโดยปกติความร่วมมือล้วนเกิดขึ้นในกรณีพลังฝีมือของทั้งสองฝ่ายนั้นไม่ต่างกันมากแต่จะอย่างไรก็ตามช่วงที่ปราศจากเย่าเหลาคุ้มครองเซียวเหยียนจำเป็นต้องเตรียมแผนการรับมือล่วงหน้าอย่างรอบด้านเวลานี้สิ่งที่เซียวเหยียนสามารถนำออกมาได้เหลือเพียงเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพแล้วแม้เย่าเหลาบอกไปว่าทิ้งเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกไว้ในแหวนให้เซียวเหยียนใช้สอยแต่เพลิงบู แต่บัวเพลิงพุทธาพิโรธที่ต้องประสานไฟวิเศษสองชนิดเข้าด้วยกันหลังจากเขาทดลองหนึ่งครั้งกลับไม่กล้าพอที่จะใช้มันอีกเป็นครั้งที่สองเพราะมันน่าสะพรึงกลัวเกินไปครั้งแรกเซียวเหยียนยังมีเย่าเหลาคุ้มครองแต่ครั้งที่สองเล่าเกิดภาพครั้งขึ้นมาเขาคงได้ระเบิดเป็นจุนด้วยสิ่งที่ตัวเองสร้างมากับมือแน่นึกถึงว่าตนต้องเผชิญกับความยุ่งยากหลากหลายหลังจากเย่าเหลาจำศีลเซียวเหยียนส่ายหน้าอย่างปวดเศียรแต่หลังหมกมุ่นครุ่นคิดอยู่นานเขากลับมีสิ่งสำคัญหลายประการที่ต้องจำไว้ให้มั่น ประการแรกไม่ว่าอย่างไรก็ตามจะให้ไฮโปตงร่วงรู้ไม่ได้เด็ดขาดว่าตนไม่อาจสำแดงพลังฝีมือระดับมหาราชันยุทธได้อีกแล้วและไม่อาจให้เขาร่วงรู้ว่าตนไร้ความสามารถที่จะหลอมกลั่นโอสถม่วงกู้วิญญาณเช่นกันประการที่สองต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเสาะหาของวิเศษที่สามารถฟื้นฟูพลังจิตวิญญาณให้ได้โดยเร็วมีเพียงเย่าเหลาตื่นขึ้นอีกครั้งความเสี่ยงที่แฝงเร้นอยู่เหล่านี้จึงจะระเบิดตุ้มขึ้นมาจึงจะไม่ระเบิดตุ้มขึ้นมาท่องจำสิ่งสองประการนี้จนจำขึ้นใจเซียวเหยียนยามนี้ค่อยคลายใจยังฝืนกายลุกขึ้นนั่ง เอนหลังพิงพนักเตียงเบาๆพลานรู้สึกมีวัตถุลื่นๆเย็นๆชนิดหนึ่งเลื้อยผ่านบนท่อนแขนเซียวเหยียนใจหายวาบมือซ้ายตลบผ้าห่มในทันใด ผ้าห่มตลบเปิดงูน้อยสีรุ้งน่ารักตัวหนึ่งกำลังพัวพันท่อนแขนเขาคล้ายรู้สึกถึงเส้นแสงที่พุ่งมามันชูคอยาวๆขึ้นลูกตางูสีม่วงอ่อนจ้องมองเซียวเหยียนตาแป๋วอึดใจถัดมาในลูกตางูฉายแววสนิทสนมแล้วก็ใช้หัวถูไถท่อนแขนเซียวเหยียนมองดูนาคารุ้งกลืนฟ้าที่เปลี่ยนเป็นสงบนิ่งยิ่งขึ้นเพราะการวิวัฒนาการโดยเฉพาะเมื่อแลเห็นแววสนิทสนมเฉกเช่นมนุษย์ในดวงตามันเซียวเหยียนค่อยคลายใจจากอาการเศร้าสร้อยเพราะเรื่องของเย่าเหลาจำศีลได้บ้างเขารอยตื่นเต้นยินดีอันเจิดจ้าผุดขึ้นบนใบหน้าเขาประคองงูน้อยสีรุ้งอย่างเบามือฉีกยิ้มกว้างและจูบมันแรงๆ เด็กดีเจ้าตื่นได้ถูกเวลาจริงๆเย่าเหลาเคยบอกนาคารุ้งกลืนฟ้าที่ผ่านการวิวัฒนาการครานี้พลังฝีมือเทียบเคียงได้กับผู้แก่งกล้าระดับราชันยุทธแม้กล่าวว่ามันยังห่างชั้นจากระดับมหาราชันยุทธแต่เซียวเหยียนไม่เคยลืมในกายของนาคารุ้งกลืนฟ้ายังมีจิตวิญญาณที่น่ากลัวยิ่งกว่านั่นก็คือราชินีเหมยตุซาแม้ทุกวันนี้ราชินีเหมยตุซาไม่อาจปรากฏกายเพราะถูกนาคากลืนฟ้าควบคุมจิตวิญญาณแต่เซียวเหยียนกระจ่างชัดนาคากนาครากลืนฟ้าประสบภัยคุกคามถึงชีวิตเมื่อใดสตรีน่ากลัวที่เคยผนึกตราไว้บนร่างของไฮโปตงนานหลายสิบปีผู้นี้ก็จะทะลวงการสกัดกั้นของนาครากลืนฟ้าและใช้กำลังเข้าควบคุมร่างกายของมันอีกครั้งดังนั้นขอเพียงเซียวเหยียนสร้างความสนิทสนมระหว่างตนเองกับนาคากลืนฟ้าให้แนบแฟ้นภายภาคหน้าเกิดหมางใจกับไฮโปตงขึ้นมากระทันหันหรือเซียวเหยียนประสบเหตุคับขันราชินีเหมยตูซาในร่างนาคากลืนฟ้าก็จะเป็นฟางช่วยชีวิตของตน นึกถึงความสำคัญของนาคากลืนฟ้าตัวนี้สายตาเซียวเหยียนที่มองดูมันทวีความอ่อนโยนฝ่ามือลูบไล้เกล็ดที่เรียบรื่นของมันอย่างแผ่วเบาและเอาคู่กำเนิดแหล่งพลังงานผลึกม่วงจากในแหวนบรรจุออกมาขวดหนึ่ง และเห็นพลังงานผลึกม่วงนาคากลืนฟ้าสองตาแวววับสะบัดหางคลอเคลียเซียวเหยียนไม่หยุดพลางส่งเสียงออดอ้อนด้วยความกระหายและเห็นแหล่งพลังผลึกม่วงยังสามารถสร้างความเย้ายวนใจต่อเจ้างูน้อยตัวนี้ไม่เสื่อมคลายเซียวเหยียนค่อยถอนใจโล่งอกขณะเดียวกันก็รู้สึกดีใจหากไม่ใช่ตนโชคดีเผอิญไปมีอาหารที่นาคากลืนฟ้าตัวนี้โปรดปรานที่สุดเกรงว่าคงจะยากที่จะรับความสนิทสนมเช่นนี้จากมัน ใช้แท่นหยกล้วงดูดแหล่งพลังงานผลึกม่วงขึ้นมาหลายหยดอย่างระมัดระวังจากนั้นหยดใส่ปากนาคากลืนฟ้าและเห็นท่าทางหลับตาพริ้มพรางดูดจวบจวบของมันเซียวเหยียนอดจะหัวเราะมิได้แหล่งพลังผลึกม่วงเรียบร้อยเก็บแหล่งพลังผลึกม่วงเรียบร้อยจากนั้นเอานาคากลืนฟ้าที่อิ่มน้ำสำราญ <laughs> อิ่มน้ำอะไรอิ่มหนำสำราญไปวางไว้ข้างหมอนหลังนิ่งคิดเล็กน้อยเซียวเหยียนจึงเอายารักษาบาดแผลชั้นต่ำที่มีฤทธิ์อ่อนสุดหนึ่งเม็ดออกจากแหวนบรรจุแล้วกลืนลงท้องหลับตาเบาๆรับรู้ถึงพลังงานอ่อนนุ่มที่แผ่ซ่านในกายมุมปากเซียวเหยียนกระตุกเล็กน้อยแม้พลังงานบริสุทธิ์คุมนี้จะอ่อนนุ่มสุดขีดแต่ขณะซ่อมบำรุงยังคงสร้างความเจ็บปวดแก่เส้นลมปราณที่บอบช้ำสาหัสอย่างเลี่ยงไม่ได้เซียวเหยียนส่ายหน้ายิ้มคืนปล่อยให้พลังงานคุมนั้นเผาผลาญจนสิ้นในขณะที่ร่างกายเริ่มมีเรี่ยวแรงขึ้นหลายส่วนขณะเซียวเหยียนหลับตาเสียงเปิดประตูห้องพลันดังขึ้นเงาคนที่ส่งเสียงกระซิบกันหลายสายเดินเข้ามาอย่างแผ่วเบาเมื่อแลเห็นเซียวเหยียนลุกนั่งบนเตียงต่างตกใจตะลึงตามด้วยถลันมาหาด้วยสีหน้าตื่นเต้นยินดี เหยียนน้อยฟื้นแล้วเหรอเจ้าสลบไปห้าวันเต็มๆเลยเซียวหลี่ที่พุ่งเข้ามาเร็วสุดร้องทักด้วยความดีใจ ห้าวันแล้วเหรอสดับวาจาเซียวเหยียนผงะก่อนส่ายหน้ายิ้มคืน เจ้าไม่เป็นไรแล้วกระมังเซียวติ่งเดินเข้ามายิ้มฉายแววแววตาฉายแววปิติ ก็ยังไม่ถึงตายหรอกเซียวเหยียนฉีกยิ้มกล่าว เจ้าหนุ่มคมในฝักจริงๆคิดไม่ถึงว่าเจ้าจะไปเชือดผู้อาวุโสใหญ่ตระกูลโม่จนได้น่ะเซียวหลี่ตบต้นขาเซียวเหยียนกล่าวกลั้วหัวเราะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อเป็นท่านผู้เฒ่าไห่บอกพวกเราเองแค่มีพวกเราพี่น้องเท่านั้นที่รู้ไม่ได้ให้แพร่ข่าวออกไปไกลที่ไหนเซียวติ่งด้านข้างและเห็นเซียวเหยียนทำหน้าแปลกใจจึงชี้ไปที่ไห่โปตงยังยืนยิ้มเงียบๆอยู่ด้านหลังพลางอธิบาย ไหเราลำบากท่านแล้วครานี้หากไม่ใช่ท่านยื่นมือช่วยเหลือเกรงว่าข้าคงไม่รอดแล้วจ้องมองผู้สูงวัยด้านหลังเซียวติ่งอย่างล้ำลึกหลังปราศจากเย่าเหลานี่เป็นครั้งแรกที่เซียวเหยียนตระหนักได้ว่าที่แท้ผู้แก่งกล้าระดับมหาราชันยุทธถึงกับสามารถมอบความรู้สึกคุกคามอันรุนแรงแก่ผู้คนป่านนี้ เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นแต่เจ้ากลับทำให้ข้ายอมรับนับถือจากใจจริงแรงระเบิดที่เจ้าสร้างออกมาในวันนั้นเฮ้อน่าสะพรึงกลัวจริงๆสำหรับคำขอบคุณของเซียวเหยียนไห่โปตงยิ้มพลางโบกมือไปมาก่อนยกนิ้วโป้งให้เซียวเหยียน <laughs> ข้าทำไปก็เพราะอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นละเซียวเหยียนส่ายหน้าหัวเราะคืนๆข้ารู้ตอนนั้นเจ้าต้องทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบคนธรรมดาทั่วไปไม่มีทางกระทำเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดไห่โปตงยิ้มกระเสาสายตากวาดสำรวจทั่วร่างเซียวเหยียนพลันขมวดคิ้ว เอ๊ะอาการบาดเจ็บของเจ้าคลายสาหัสไม่เบาเลย ฮ่าฮ่าขอเพียงยังมีลมหายใจข้าก็สามารถทำให้ตัวเองหัวแข็งยิ่งกว่าแมลงสาบได้เซียวเหยียนระบายยิ้มกล่าวถ้อยคำนี้ข้ากลับไม่คลานแคลงเพราะแม้แต่ไฟวิเศษเจ้ายังครอบครองถึงสองชนิดได้ในเวลาเดียวกันและเห็นเซียวเหยียนไม่วิตกกับอาการบาดเจ็บของตนเองไห่โปตงผงกศีรษะเบาๆเจ้าหนุ่มคนนี้มีไพ่ตายไม่น้อยเลยจริงๆเซียวเหยียนสนทนากับไห่โปตงอีกสองสามคำแล้วหันไปบอกชื่อวัตถุดิบและสมุนไพรสิบกว่าชนิดให้เซียวติ่งและเซียวหลี่จากนั้นไหววานพวกเขาทั้งสองช่วยรวบรวมให้ครบโดยด่วน มองส่งเซียวติ่งและเซียวหลี่จากไปเซียวเหยียนค่อยเบนสายตามาที่ไห่โปตงระบายยิ้มน้อยๆเอาปากกาและกระดาษออกมาจากแหวนบรรจุเขียนรายการวัตถุดิบหลายชนิดซึ่งเห็นชื่อก็รู้ว่าล้ำค่าและหายากลงไป ไหเราเพื่อตอบแทนบุญคุณที่ช่วยชีวิตในครั้งนี้ข้าจึงเขียนรายชื่อวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ในการหลอมกลั่นโอสถม่วงกู้วิญญาณให้ท่านหากเผอิญโชคดีได้เจอเข้าก็พยายามเอามันมาให้ได้เมื่อวัตถุทุกอย่างครบครันข้าจะลงมือหลอมกลั่นโอสถให้เซียวเหยียนยื่นกระดาษส่งให้ไห่โปตงพลางยิ้มกล่าวระดับวาจาไห่โปตงตะลึงก่อนตามด้วยแววตาปิติหลุดพ้นขึ้นมาบนใบหน้าชรารับกระดาษแผ่นนั้นด้วยสองมือสั่นละลิกกวาดสายตาอ่านอย่างละเอียดและท่องจำใส่ใจจากนั้นก็พับเก็บเป็นอย่างดีไห่โปตงประสานมือต่อเซียวเหยียนกล่าวด้วยน้ำเสียงอันใจจริง สหายน้อยเซียวเหยียนได้รับความจริงใจจากเจ้าเราผู้เฒ่าตื้นตันไม่คลายข้าไห่โปตงเมื่อรั่นวาจาว่าจะคุ้มกันเก้าหนึ่งปีย่อมจะไม่ตระบัดสัตย์เจ้าจงพักฟื้นอย่างสบายใจเถอะในระหว่างนั้นต่อให้สำนักม่านเมฆาบุกมาเราผู้เฒ่าก็จะสกัดขัดขวางให้เอง และเห็นไห่โปตงแสดงน้ำใจอย่างผ่าเผยเซียวเหยียนยิ้มพยักหน้ามอบรายชื่อวัตถุดิบสมุนไพรบางส่วนในสูตรโอสถแก่เขานับเป็นการตัดสินใจที่ไม่เลวประการหนึ่งทั้งสามารถสงบจิตใจเขาและยังได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากเขาอีกด้วย ถัดจากนี้ต้องทุ่มเทเวลาให้กับการพักรักษาตัวอย่างเต็มที่ห่างจากวันนัดหมายกับสำนักม่านเมฆาไม่มากแล้ว เอ็นพนักพิงหลังเบาๆเสี่ยวเหยียนรำพึงในใจ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สิบห้านะครับซึ่งตอนนี้ก็จะจบในเล่มที่หกด้วยนะ <laughs> โอเคถ้าใครติดตามก็หายไปนานเลยนะกำลังติดเอ่อมหายุทธอยู่พิภพอยู่นะโอ้กำลังมาเลยเรื่องนั้นก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ